วันนี้ที่อาคารกองบัญชาการหน่วยราชการในพระองค์อาคารสองพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้แทนพระองค์เชิญแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกันนี้ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นให้ผู้แทนนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในการนี้ด้วย ที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ในพระบรมมหาราชวังฝั่งตะวันตกพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนและสมาชิกราชสกุลมหาสาขานำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ด้านทิศตะวันออกในพระบรมมหาราชวังมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีและภริยาพร้อมด้วยคณะองคมนตรีและคู่สมรสพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและภริยาพร้อมคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสจุฬาราชมนตรีประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภาศาลปกครองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวงวัฒนธรรมสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคณะทูตานุทูตและกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลและหน่วยงานต่างๆมาลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาอาทิพลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยภริยาและผู้บังคับบัญชาพลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยภริยาและคณะผู้บังคับบัญชาพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยภริยาและคณะผู้บังคับบัญชา พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือและคณะผู้บังคับบัญชาพลอากาศเอกมานัสวงศ์วาดผู้บัญชาการทหารอากาศพร้อมด้วยภริยาและคณะผู้บังคับบัญชาพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติและคณะผู้บังคับบัญชาหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ พลโทธรรมนูญวิถีแม่ทัพภาคที่หนึ่ง พลโทวสันต์สวนแก้วเจ้ากรมการทหารสื่อสารพร้อมด้วยภริยาและผู้บังคับบัญชากองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเครือเจริญโภคภัณฑ์ธนาคารกรุงเทพพลตำรวจโทวิชิตปักษาผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษาพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรและมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกสทช.บริษัทเบอรี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชนและกลุ่มบริษัท บี เจ ซี บริษัทบุญรอดบิวเวอรี่จำกัด และในวันนี้เวลา สิบสอง นาฬิกากองทัพบกโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ได้ยิงสลุดหลวงรวม ยี่สิบเอ็ด นัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบสอง พรรษาวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ท้องสนามหลวง สำหรับประเทศไทยนั้นได้มีการยิงสลุดครั้งแรกในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและได้ถูกยกเลิกการยิงสลุดไปในสมัยของสมเด็จพระเพทราชาก่อนที่ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้รื้อฟื้นนำกลับมายิงสลุดอีกครั้งในคราวที่ต้อนรับเซอร์จอห์นบาวริงราชทูตอังกฤษเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด สำหรับการยิงสลุดหลวงในครั้งนี้ได้จัดกองร้อยปืนใหญ่ยิงสลุดในขั้นตอนถวายพระพรโดยใช้ปืนใหญ่เบาแบบกระสุนวิถีราบแบบ แปดสิบ ขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรจำนวน สี่ กระบอกทำการยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติ กองทัพเรือโดยฐานทัพเรือกรุงเทพได้ทำการยิงสลุดหลวง ยี่สิบเอ็ด นัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ป้อมวิชัยประสิทธิ์พระราชวังเดิมกองทัพเรือเขต bangkok ใหญ่ คำว่าสลุดมาจากรากศัพท์ของคำว่าสลุทิโอในภาษาลาตินการยิงสลุดถือเป็นธรรมเนียมที่ทุกประเทศทั่วโลกได้ยึดถือสืบทอดกันมาแต่ครั้งโบราณเพื่อเป็นการแสดงความเคารพให้แก่ชาติหรือธงหรือบุคคลโดยยิงปืนใหญ่ด้วยดินดำหรือดินไม่มีควัน กองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์โดยบัญชาการอากาศโยธินทำการยิงสลุดหลวง ยี่สิบเอ็ด นัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบสอง พรรษาวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ณ ลานอเนกประสงค์ โรงเรียนนายเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช สำหรับหลักเกณฑ์การยิงสลุดในปัจจุบันมีการยิงสลุดหลวงจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัด ใช้ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา งานพระราชพิธีฉัตรมงคล หรือวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมราชินี หรือสมเด็จพระยุพราช รวมถึงงานต้อนรับพระมหากษัตริย์หรือประมุขแห่งรัฐ และสลุดหลวงพิเศษจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด นัด และมีสลุดข้าราชการและสลุดนานาชาติ